ทำไมคนดีถึงเจอเรื่องร้าย เปิดมุมมองกฎแห่งกรรมแบบเข้าใจง่าย เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งคนที่ใจดีช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ไม่เคยคิดร้ายกับใคร กลับต้องเผชิญเรื่องร้ายๆ ทั้งโรคภัย อุบัติเหตุ หรือถูกคนเอาเปรียบ ในขณะที่บางคนทำไม่ดีต่อหน้าเราอย่างชัดเจน กลับใช้ชีวิตสบาย ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงคำถามเล็กๆ แต่มันเคยเป็นคำถามที่พระพุทธเจ้าทรงตอบไว้อย่างลึกซึ้ง ผ่านหลักกฎแห่งกรรม ซึ่งถ้าเราเข้าใจอย่างถูกต้อง จะทำให้เราหลุดพ้นจากความรู้สึกค้างคาใจ ว่าความดีมันคุ้มค่าจริงหรือไม่ หนึ่ง ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่ากฎแห่งกรรมคืออะไร เคยมีคนเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆ ว่ากรรมหมายถึงเวรกรรม หรือสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นเพราะฟ้าลงโทษ แต่ในความหมายดั้งเดิมตามพุทธศาสนา กรรมหมายถึงการกระทำอย่างแท้จริง การกระทำที่ตั้งใจทำทั้งทางกาย วาจา และใจ กรรมทางกายคือ สิ่งที่เราทำด้วยการกระทำทางร่างกาย เช่น การช่วยเหลือ การทำร้าย การให้ทาน หรือการลักขโมย กรรมทางวาจาคือคำพูดที่เราพูดออกมา ทั้งคำจริง คำเท็จ คำหยาบ คำที่สร้างกำลังใจ หรือคำที่ทำร้ายจิตใจ กรรมทางใจคือความคิด เจตนา ความปรารถนาในใจ แม้ยังไม่พูดหรือทำออกมา ก็เป็นกรรมได้เช่นกัน เพราะมันสร้างร่องรอยในจิตของเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมังวถามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม หมายความว่าการกระทำใดๆ จะเป็นกรรมได้ต้องมีเจตนาเป็นตัวนำ ถ้าเราล้มไปชนใครโดยไม่ได้ตั้งใจ นั่นไม่ใช่กรรมในความหมายทางพุทธศาสนา แต่ถ้าเราจงใจทำให้เขาเจ็บ แม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือกรรมเต็มๆ กรรมให้ผลอย่างไร กฎแห่งกรรมเปรียบเสมือนกฎธรรมชาติที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เหมือนกฎแรงโน้มถ่วง เราอาจไม่เห็นมัน แต่ไม่ว่าใครอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน เช่นเดียวกัน กรรมก็ติดตามให้ผลตามเหตุที่เราทำ ไม่ว่าผู้ทำจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ผลของกรรมมีทั้งให้ผลทันที เช่น พูดจาหยาบใส่คนอื่น แล้วเกิดทะเลาะทันที ให้ผลช้า เช่น เคยช่วยคนไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่เพิ่งได้ความช่วยเหลือตอบกลับมาในวันนี้ ให้ผลข้ามภพข้ามชาติ เช่น สิ่งที่ทำในชาติก่อน ส่งผลให้เราเกิดมาในสภาพแวดล้อมแบบหนึ่งในชาตินี้ ทำไมบางกรรมใช้เวลานานกว่าจะให้ผล เพราะกรรมเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องเจอสภาพเหมาะสมจึงงอก บางเมล็ดงอกเร็ว เช่น ถั่วงอกใช้ไม่กี่วัน บางเมล็ดงอกช้า เช่น ต้นไผ่ ใช้เวลาหลายปี กว่าจะแทงหน่อขึ้นมา กรรมก็เช่นกัน บางเรื่องเราเห็นผลทันที แต่บางเรื่องต้องรอจนเงื่อนไขครบ และเมื่อถึงเวลานั้น ผลของมันก็เกิดขึ้นอย่างแม่นยำ ไม่มีใครหนีพ้น กฎแห่งกรรมไม่ใช่การลงโทษจากฟ้า นี่เป็นจุดที่หลายคนเข้าใจผิด กรรมไม่ใช่ฟ้าดินหรือเทพเจ้ามานั่งชี้นิ้วว่า คนนี้สมควรโดนลงโทษ แต่เป็นการทำงานอัตโนมัติของเหตุและผล เช่นเราหว่านเมล็ดมะม่วง ย่อมได้มะม่วง ไม่ได้แตงโม เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำดีก็ได้ผลดี ถ้าทำชั่วก็ได้ผลชั่ว แม้จะใช้เวลานานก็ตาม ทำไมคนดีถึงยังเจอเรื่องร้าย เวลาที่เราเห็นคนดีๆ ต้องเผชิญเรื่องร้าย หลายคนอาจรู้สึกสงสาร บางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่า นี่แหละหรือผลตอบแทนของความดี ความจริงแล้ว ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้หมายความว่าความดีไร้ค่า แต่เป็นเพราะชีวิตของเราไม่ได้มีแค่ผลของสิ่งที่ทำตอนนี้เท่านั้น ชีวิตของคนเราเปรียบเหมือนสมุดบัญชีที่บันทึกการกระทำทุกอย่าง ในบัญชีนี้มีทั้งเครดิต คือกรรมดี และเดบิต คือกรรมไม่ดีสะสมมานานนับชาติ ผลของกรรมไม่ได้ให้ผลทันทีเสมอไป บางครั้งเหมือนหนี้เก่าที่เราเคยสร้างไว้ เมื่อถึงกำหนดชำระก็ต้องจ่าย แม้วันนี้เราจะตั้งใจใช้ชีวิตอย่างดีแค่ไหนก็ตาม ลองจินตนาการง่ายๆว่า ถ้าในอดีตเราเคยปลูกต้นไม้พิษไว้โดยไม่รู้ตัว แม้วันนี้เราจะหันมาปลูกต้นไม้ที่ให้ผลหวาน แต่วันหนึ่งต้นไม้พิษก็โตพอที่จะให้ผล และเราจำเป็นต้องชิมรสขมก่อนที่จะได้ลิ้มรสผลหวานจากต้นไม้ใหม่ที่เราปลูกในปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้ว่า ผลของกรรมมีทั้งให้ผลเร็วและให้ผลช้า บางกรรมให้ผลทันที เช่น พูดจาหยาบใส่คนอื่น แล้วเขาโกรธตอบ บางกรรมต้องใช้เวลานานหลายปี หรือแม้กระทั่งหลายชาติจึงจะส่งผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเผชิญในปัจจุบันอาจเป็นการผสมผสานกันของ หนึ่ง กรรมเก่า ผลจากการกระทำในอดีต ทั้งชาติปัจจุบันและชาติก่อน สอง กรรมใหม่ สิ่งที่เราทำในปัจจุบัน ซึ่งจะส่งผลต่อไปในอนาคต อีกมุมหนึ่งที่ควรเข้าใจคือ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบนโลก บางครั้งสิ่งร้ายที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะเราสร้างมันไว้คนเดียว แต่เพราะเราอยู่ในวงจรของกรรมร่วมของสังคมหรือกลุ่มคน เช่น การเกิดในพื้นที่ที่มีภัยธรรมชาติบ่อยครั้ง การอยู่ในประเทศที่มีปัญหาความขัดแย้ง การทำงานในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความกดดันและการเอาเปรียบ แม้เราไม่เคยก่อกรรมร้ายตรงๆ แต่เพราะเราอยู่ในวงจรของกรรมร่วม ผลกระทบก็ย่อมเกิดขึ้นกับเราเช่นกัน สิ่งสำคัญคือการเจอเรื่องร้ายไม่ได้ลบล้างความดีที่เราทำ แต่เพียงแต่มันเป็นตอนหนึ่งในบทละครชีวิตที่เรากำลังชำระหนี้กรรมเก่าอยู่ เมื่อเรื่องร้ายผ่านพ้น ผลของความดีที่เราสั่งสมก็จะเริ่มผลิบาน และเราอาจได้พบกับความสุข ความสงบ หรือโอกาสที่งดงามเกินคาด เพราะฉะนั้นการที่คนดีเจอเรื่องร้าย ไม่ใช่สัญญาณว่าความดีไม่ทำงาน แต่เป็นเพียงการเตือนว่ากฎแห่งกรรมยังทำงานอย่างยุติธรรมเสมอ เพียงแต่เวลาของแต่ละกรรมไม่เท่ากัน
ความดีไม่ได้หายไปไหน หลายคนพอเจอเรื่องร้ายทั้งที่ตัวเองทำดีมาตลอด ก็มักเกิดความรู้สึกท้อแท้ บางคนถึงขั้นคิดว่านี่เราโง่หรือเปล่า ที่ทำดีกับทุกคน สุดท้ายก็ไม่มีใครเห็นค่า ความคิดนี้เกิดขึ้นเพราะเราเผลอมองผลของความดีแค่ในระยะสั้น เหมือนคนหว่านเมล็ดข้าวลงนา แล้วรอให้มันงอกในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ความดีในมุมมองของกฎแห่งกรรม ไม่ใช่สิ่งที่เห็นผลทันทีเสมอไป แต่เป็นเหมือนการลงทุนระยะยาวที่ต้องใช้เวลา และผลตอบแทนบางครั้งมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ความดีเปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ ลองนึกภาพว่าคุณปลูกต้นไม้ใหญ่สักต้น เช่นต้นมะม่วง คุณรดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแลทุกวัน แต่หลายเดือนผ่านไปมันยังไม่ออกผล ถ้าคุณใจร้อน โค่นมันทิ้งเพราะคิดว่าไม่มีประโยชน์ คุณก็จะไม่มีวันได้ลิ้มรสมะม่วงหวานในอนาคต ความดีก็เช่นกัน บางครั้งผลของมันจะออกในช่วงที่เราพร้อมจะรับ หรือในเวลาที่มันช่วยเราได้มากที่สุด อาจเป็นตอนเรากำลังตกต่ำ และมีคนที่เราเคยช่วยเหลือยื่นมือมาช่วย หรือเป็นตอนเรากำลังเจ็บป่วย แล้วเราได้รับโอกาสเข้าถึงการรักษาที่ดีที่สุด จากความไว้วางใจของใครบางคน เหตุผลทางธรรมะว่าทำไมผลดีจึงช้า พระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้ว่า กรรมมีทั้งที่ให้ผลเร็วและให้ผลช้า บางกรรมดี เช่นการช่วยชีวิตผู้อื่น อาจให้ผลทันที ในรูปแบบที่ทำให้เรารอดพ้นจากอันตราย แต่บางกรรมดี เช่นการฝึกจิตให้เมตตา อาจต้องใช้เวลาสั่งสม และผลที่ได้ไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นความสุขภายในที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น อย่าตัดสินว่าความดีไร้ค่า เพียงเพราะวันนี้ยังไม่เห็นผล บางครั้งผลของความดีอาจถูกเก็บรักษาไว้เพื่อปกป้องเราจากภัยใหญ่ในอนาคต เหมือนเราเก็บเงินไว้ในธนาคาร แล้วมันช่วยเราตอนวิกฤต ความดีให้ผลในรูปแบบที่ตาไม่เห็น คนส่วนใหญ่มักคาดหวังว่าผลของความดีต้องมาในรูปแบบสิ่งของหรือโชคลาภเท่านั้น แต่ความจริงผลของความดีมาในหลายรูปแบบ เช่นใจที่สงบไม่ฟุ้งซ่านง่าย ความน่าเชื่อถือที่คนรอบข้างมอบให้ โอกาสในชีวิตที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่แท้จริงคือผลของการสร้างสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพจิตที่แข็งแรงเพราะไม่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิด หรือความอิจฉา บางครั้งสิ่งเหล่านี้มีค่ามากกว่าทรัพย์สินด้วยซ้ำ เพียงแต่เราไม่ค่อยสังเกต บทเรียนจากคนที่ไม่หยุดทำดี มีเรื่องเล่าจากหลวงปู่ท่านหนึ่ง ครั้งหนึ่งท่านเคยช่วยชาวบ้านสร้างสะพานไม้ข้ามลำธาร แม้จะถูกบางคนกล่าวหาว่าทำไปเพราะอยากได้ชื่อเสียง ท่านไม่ตอบโต้ แต่ยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าทำดีแล้วถูกนินทา ยังดีกว่าทำชั่วแล้วถูกชม หลายปีต่อมา เกิดน้ำท่วมใหญ่ สะพานที่ท่านช่วยสร้างไว้กลายเป็นเส้นทางเดียวที่ใช้ลำเลียงอาหารและยารักษาโรคเข้าหมู่บ้าน ตอนนั้นทุกคนจึงเข้าใจว่า ความดีไม่เคยสูญหาย มันเพียงรอเวลาที่จะช่วยเราและผู้อื่น ความดีไม่เคยหายไปไหน แม้วันนี้มันยังไม่ให้ผล บางครั้งมันกำลังงอกเงยเงียบๆอยู่ใต้ดิน และจะผลิบานในวันที่เราต้องการที่สุด ดังนั้นอย่าเลิกทำดีเพียงเพราะยังไม่เห็นผลในตอนนี้ เพราะความดีทุกเม็ดที่เราปลูกไว้กำลังเดินทางกลับมาหาเราเสมอ กรรมไม่ได้เกิดจากเราคนเดียว เข้าใจเรื่องกรรมร่วม หลายครั้งที่คนดีต้องเผชิญเหตุร้าย ไม่ใช่เพราะเขาเคยทำชั่วไว้ส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่อาจเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่ากรรมร่วม หรือกรรมหมู่ ผลจากการกระทำที่หมู่คน กลุ่มคน หรือสังคมทั้งหมดได้ทำร่วมกันในอดีต ลองนึกภาพเรานั่งอยู่บนเรือลำเดียวกับคนอีกหลายร้อยคน ถ้าใครบางคนเจาะรูที่ท้องเรือ น้ำก็จะไหลเข้ามา แม้เราไม่ได้เป็นคนเจาะ แต่ก็ต้องรับผลจากน้ำที่เข้ามาด้วยเช่นกัน นี่คือธรรมชาติของกรรมร่วม เราอยู่ในระบบเดียวกัน จึงหลีกเลี่ยงผลที่เกิดขึ้นได้ยาก ตัวอย่างของกรรมร่วม เช่น ภัยธรรมชาติ หากเราเกิดและเติบโตในพื้นที่ที่เคยบุกรุกป่า ทำลายธรรมชาติ แม้ตัวเราเองไม่เคยตัดต้นไม้ แต่เมื่อถึงเวลาที่ดินเสื่อม น้ำท่วม ดินถล่ม เราก็ต้องเผชิญเช่นกัน เพราะนี่คือผลของการกระทำร่วมของผู้คนในพื้นที่นั้น สอง สงครามและความรุนแรง แม้เราไม่เคยทำร้ายใคร แต่ให้อยู่ในประเทศที่มีประวัติสร้างศัตรูไว้มาก วันหนึ่งผลของความขัดแย้งก็อาจย้อนกลับมาในรูปแบบของสงคราม ซึ่งเราต้องเผชิญร่วมกับคนทั้งชาติ สาม โรคระบาดใหญ่ แม้เราอาจดูแลสุขภาพอย่างดี แต่หากกรรมรวมของสังคมมาจากการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ขาดความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ผลก็คือโรคระบาด และทุกคนต้องรับผลร่วมกัน ไม่ว่าดีหรือไม่ดี มุมมองที่ช่วยให้ใจเราไม่ทุกข์เกินไป การเข้าใจว่ามีกรรมร่วมทำให้เรามองปัญหาอย่างเป็นกลางขึ้น เราไม่โทษตัวเองจนเกินไป และไม่มองว่าโลกไม่ยุติธรรม เพราะรู้ว่าเราอยู่ในระบบที่มีการกระทำร่วมกันตลอดเวลา สิ่งที่เราทำได้คือ รักษาความดีส่วนตัวให้มั่นคง มีสติและเมตตาในยามที่ต้องเผชิญเหตุร้ายร่วมกับผู้อื่น และใช้โอกาสนี้ช่วยกันสร้างกรรมดีร่วมให้มากขึ้น เพื่อให้อนาคตของหมู่คณะหรือสังคมดีขึ้น พูดให้ง่ายที่สุด กรรมร่วมก็เหมือนลมพายุ แม้เราไม่ได้เป็นคนทำให้พายุเกิด แต่ถ้าอยู่ในเส้นทางของมัน เราก็ต้องเจอ ต่างกันที่ว่าถ้าเรามีความดีและสติเป็นเหมือนบ้านที่มั่นคง เราจะผ่านพายุได้โดยไม่ถูกทำลายหมดสิ้น
เมื่อเรื่องร้ายมาเยือน คนดีควรทำอย่างไร เวลาที่เราทำดีแต่กลับเจอเรื่องร้าย มันเหมือนโดนตบหน้าทางความรู้สึก ทั้งเจ็บ ทั้งงง ทั้งไม่เข้าใจ แต่แท้จริงแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่จิตใจเรากำลังถูกทดสอบ และฝึกฝนให้เติบโต ซึ่งถ้าเรารับมือถูกวิธี เรื่องร้ายก็จะกลายเป็นครูที่ดีที่สุดของชีวิต หนึ่ง ยอมรับความจริงก่อน การยอมรับไม่ได้แปลว่าเราชอบหรือยอมแท้ แต่แปลว่าเราหยุดต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เพื่อให้มีพื้นที่คิดต่อได้ ถ้าเรามัวแต่ถามว่าทำไมต้องเป็นเรา หรือทำไมคนดีต้องเจอแบบนี้ เราจะติดอยู่ในวงวนความทุกข์ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นถามว่า สิ่งนี้มาสอนอะไรเรา ใจเราจะเริ่มเปลี่ยนทิศทาง สอง ใช้สติและปัญญา สติคือการรู้ตัวว่ากำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกอย่างไร ปัญญาคือมองให้ทะลุว่าเหตุการณ์นี้มีเหตุและผลของมัน เมื่อใช้สติ เราจะหยุดเผลอพูดหรือทำอะไรที่เพิ่มกรรมร้ายให้ตัวเอง เมื่อใช้ปัญญา เราจะเห็นว่าทุกเหตุการณ์คือการชำระกรรมเก่า และเปิดโอกาสให้เราสร้างกรรมใหม่ที่ดีกว่าเดิม สาม รักษาความดีต่อไป นี่คือหัวใจสำคัญที่สุด หลายคนพอเจอเรื่องร้าย ก็หยุดทำดี หรือเปลี่ยนไปทำร้ายคนอื่นเพราะคิดว่าโลกไม่ยุติธรรม แต่ความดีที่เราทำคือเกราะกำบังใจ และคือการฝากเมล็ดพันธุ์ดีไว้ในอนาคต แม้วันนี้ฝนตกลมแรง ต้นไม้ยังเล็ก แต่ถ้าเรารดน้ำต่อไป วันหนึ่งมันจะโตจนให้ร่มเงาเราได้
สี่ แผ่เมตตาแม้ในวันที่ลำบาก ฟังดูยาก แต่เมตตาเป็นพลังงานที่ช่วยทำให้ใจเราไม่หมักหมมด้วยความโกรธหรือความแค้น การแผ่เมตตาไม่จำเป็นต้องเป็นพิธีใหญ่ แค่ตั้งใจอธิษฐานว่า ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุนี้ จงมีความสุข พ้นทุกข์ และไม่สร้างกรรมร้ายต่อไป ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนคลื่นพลังในใจเราให้สงบลง ห้า มองเรื่องร้ายเป็นการฝึกใจ พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวว่า เรื่องร้ายก็เหมือนยาขม รสไม่อร่อย แต่รักษาโรคได้ ทุกครั้งที่เราเผชิญเหตุร้าย แล้วผ่านมันด้วยใจสงบ คือการยกระดับจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น เมื่อเจอเหตุการณ์แบบเดิมอีกครั้ง เราจะไม่สะเทือนเท่าเดิม และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามวงจรของกรรมไปทีละขั้น มุมมองที่ช่วยให้ใจสงบ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประโยคสั้นๆนี้เป็นเหมือนกุญแจที่ไขปริศนาชีวิตทั้งหมด เพราะมันบอกเราว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ และไม่มีใครรอดพ้นจากผลแห่งการกระทำของตนได้ ลองมองให้ลึกลงไป ทุกสิ่งที่เราเป็นอยู่ในวันนี้ ทั้งรูปร่าง หน้าตา ครอบครัวที่เกิดมา โอกาสที่ได้ และแม้แต่เหตุร้ายที่เจอ ล้วนมีรากฐานมาจากสิ่งที่เราเคยทำไว้ ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้บางครั้งเราเรียกว่าโชคชะตา แต่ในมุมมองของพระพุทธศาสนา มันคือผลของกรรม หนึ่ง เข้าใจว่ากรรมไม่ใช่การลงโทษ หลายคนเข้าใจผิด ว่ากรรมคือการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีใครบางคนบันดาลให้เกิด แต่แท้จริงแล้ว กรรมเป็นเพียงกฎธรรมชาติ เหมือนแรงโน้มถ่วงที่ดึงทุกสิ่งลงพื้น ไม่มีลำเอียง ไม่มีอารมณ์โกรธ หรือเมตตา เราทำอะไรไว้ก็จะได้ผลตามนั้นอย่างยุติธรรมที่สุด สอง ทำไมการเข้าใจกฎนี้ทำให้ใจสงบ เพราะเมื่อเราเข้าใจว่า เรื่องร้ายที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะโลกเกลียดเรา หรือเพราะเราไม่มีค่า แต่มันคือผลของเหตุปัจจัยที่เราหรือหมู่คนเคยสร้างไว้ เราจะเลิกถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แล้วเปลี่ยนเป็น ฉันจะรับมือกับมันอย่างไร นี่คือจุดเปลี่ยนที่จากเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ มาเป็นผู้มีสติควบคุมใจตนเองได้ สาม มองเรื่องร้ายเป็นโอกาสชำระกรรม ถ้าเรามีหนี้อยู่ วันหนึ่งเราต้องจ่าย การเผชิญเรื่องร้ายในวันนี้ อาจเป็นเพียงการชำระหนี้กรรมที่ค้างมานาน เพื่อให้ชีวิตเราเบาขึ้นในวันหน้า ในมุมนี้ เรื่องร้ายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นกระบวนการล้างสิ่งเก่า เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่ดีงามกว่ามาแทน สี่ รู้ว่ากรรมใหม่อยู่ในมือเรา แม้เราจะเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกการกระทำในปัจจุบันได้ นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงของมนุษย์ เพราะทุกคำพูด ความคิด และการกระทำในตอนนี้กำลังสร้างผลลัพธ์ในอนาคตอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรารักษาใจให้ดี รักษาการกระทำให้ถูกต้อง กรรมใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเหมือนแสงสว่าง ที่ค่อยๆลบเงามืดของกรรมเก่าออก ห้า แผ่เมตตาเพื่อเปลี่ยนพลังในใจ ในวันที่เจอเรื่องร้าย เราอาจรู้สึกโกรธ หรือต้องการเอาคืน แต่สิ่งนี้จะสร้างกรรมลบเพิ่ม วิธีที่พระพุทธเจ้าสอน คือการแผ่เมตตาให้ตนเอง และผู้อื่น แม้จะยากในช่วงแรก แต่จะทำให้ใจเราไม่สะสมพลังงานลบ เมตตาเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้ชนิดใหม่ในสวนชีวิต ที่จะค่อยๆให้ร่มเงา และผลไม้หวานในวันข้างหน้า การเข้าใจกฎแห่งกรรมทำให้เรามีสายตาที่มองทะลุความทุกข์ เราไม่ต้องโทษตัวเองเกินไป ไม่ต้องโทษโลก และไม่ต้องโทษใคร แต่ใช้เหตุการณ์ตรงหน้าเป็นเวทีในการสร้างกรรมใหม่ ที่ดี สะสมพลังใจด้วยสติ และปล่อยให้กาลเวลาทำหน้าที่คืนผลแห่งความดีนั้นให้เรา เพราะในที่สุดความดีที่เราสร้างวันนี้ จะกลายเป็นเกราะคุ้มกันใจ และเป็นเสบียงให้ชีวิตเดินต่ออย่างมั่นคง ทำไมต้องทำดีต่อไปแม้เจอเรื่องร้าย หลายครั้งที่เรามองชีวิตแล้วตั้งคำถามว่า เราทำดีมาตลอด แต่ทำไมถึงต้องเจอแบบนี้ คำถามนี้เป็นเหมือนเสียงในใจที่แผ่วเบา แต่แฝงด้วยความเจ็บปวด และความไม่เข้าใจ และถ้าไม่มีคำตอบ เราอาจค่อยๆหมดศรัทธาในความดีโดยไม่รู้ตัว แต่หากเรามองด้วยสายตาที่เข้าใจกฎแห่งกรรม เราจะเห็นว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น ไม่ได้ลบล้างความดีของเรา มันเพียงเป็นผลลัพธ์อีกชุดหนึ่ง ที่เกิดจากอดีตที่มาบรรจบกับปัจจุบัน เปรียบเหมือนเราเดินทางบนถนนที่มีทั้งแดดจัด และฝนตก วันที่ฝนโปรยลงมา ไม่ได้แปลว่าแสงแดดจะไม่กลับมาอีกแล้ว เพียงแต่วันนี้เรากำลังเดินผ่านช่วงฝนตกเท่านั้น ความดีจึงเป็นเหมือนเสื้อกันฝนและร่มที่เราถือไว้ แม้ฝนจะตก เราก็ยังพอมีที่กำบังใจ และวันที่ฝนหยุดตก เราก็จะเดินต่อได้โดยไม่เปียกปอนเกินไป สิ่งสำคัญคือ อย่าหยุดสร้างความดี เพียงเพราะเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น เพราะความดีทุกหยดที่เราทำคือการสะสมทุนชีวิตที่จะคุ้มครองเราในอนาคต และในวันที่เราไม่คาดคิด มันจะย้อนกลับมาช่วยเราในวิธีที่งดงามยิ่งกว่าที่เคยให้ไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความดีที่ทำไว้ ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติความดี นี่ไม่ใช่คำสัญญาแบบทันใจ แต่มันคือความจริงที่ลึกซึ้ง เพราะเมื่อใจเรายึดมั่นในความดี เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องร้ายเปลี่ยนเราเป็นคนขมขื่น และเมื่อใจเราไม่ขมขื่น เราก็ไม่สร้างกรรมชั่วเพิ่ม วงจรของความทุกข์ก็จะค่อยๆจบลง ดังนั้นเมื่อเผชิญเรื่องร้าย จงมองมันเป็นเพียงหนี้เก่า ที่เรากำลังชำระ และในขณะเดียวกัน ก็ยังฝากความดีไว้ในบัญชีชีวิตทุกวัน เพราะวันหนึ่ง สิ่งเหล่านั้นจะผลิตดอก ออกผล และเราจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยหยุดเชื่อในคุณค่าของความดี